วันนี้มีที่บ้านมีกล้วยน้ำว้างอมนะคะ วันนี้มาทำขนมกล้วยเลยค่ะ ขนมกล้วยน้ำว้าต้นหน้าบ้านนะคะ ใบตองไม่มีใส่ถ้วยนะคะ วันนี้นึ่งในถ้วย เพราะว่าฝนตกตัดใบตองไม่ได้ค่ะ เตรียมนึ่งแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเตรียมนึ่งค่ะ เดี๋ยวนึ่งเสร็จมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นึ่งสุกแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นึ่งออกมาสุกแล้วนะคะ ขนมกล้วยค่ะ คุณป้าทำนะคะ น่าทานมากเลย กล้วยหน้าบ้านนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ มามาชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะ